ครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้มา เยี่ยมชม ตลาดจีนชากแง้วซึ่งเป็นตลาดย่านคนจีนโบราณ ในเขต บางละมุงนี่นะครับ จากถนนสุขุมวิทก็เข้ามาตามถนนหมายเลข1008อยู่ประมาณสัก 3-4 กิโล 5 กิโลไม่ทันประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ด้านหน้าก็อีกประมาณอีก6 กิโลนะครับ ก็จะถึงตลาดจีนชากแง้วเดี๋ยวเราไปดู ชุมชนเก่าแก่ของชาวจีนชากแง้วกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับตามมาดูเลยนะครับ ตอนนี้ เราก็อยู่ในเขตชุมชนตลาดจีนชากแง้ว เป็นย่าน ชุมชนชาวจีนโบราณนะครับที่มาตั้งรกรากอยู่ในเขตนี้นะครับ ก็จะเป็นย่านนี้ทั้งหมดนะครับ ตลาดชาวจีนชากแง้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปลองดูนะครับว่า เราสามารถเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศของความเป็นชุมชนเก่าแก่ที่นี่ได้อย่างไรลองดูกันนะครับ กำลังหาที่จอดรถอยู่นะครับ ตลาดจีนโบราณบ้านชากแง้ว นี้นะครับก็ตั้งอยู่ในชุมชนชากแง้วซึ่งเป็นชุมชนชาวจีนแต้จิ๋วแผ่นดินใหญ่ ที่อพยพมาเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว คำว่าชากแง้วนี้เชื่อกันว่าเป็นการเพี้ยนเสียงมาจากชื่อเดิมของหนองชะแง้วนั่นเองนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาดูบรรยากาศก่อนที่ทางตลาดแห่งนี้จะเปิดให้เป็นถนนคนเดินอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เขามีการปิดตัวลงไปเมื่อเร็วๆนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ จุดเริ่มต้นของการเดินเล่นในวันนี้เราก็จะเริ่มต้นที่ นี่นะครับชากแง้วรามานี่นะครับ ชากแง้วรามานี้ก็เป็นโรงหนังเก่าที่จำลองบรรยากาศโรงภาพยนตร์ในยุคก่อนเอาไว้ให้ชม มีใบปิดภาพยนตร์ยุคเก่า พร้อมภาพนักแสดงชื่อดังในยุคหลายสิบปีก่อน โรงหนังเก่าแห่งนี้เปิดทำการในปี 2502 นะครับโดยสร้างด้วยไม้ หลังคามุงด้วยสังกะสี แต่ว่าต่อมาเมื่อผู้คนได้เริ่มอพยพย้ายถิ่นฐานเข้าไปทำงานในเขตเมืองมากขึ้นนี่ก็ ทำให้ชุมชนแห่งนี้ซบเซาลงนะครับโรงหนังก็เลยต้องปิดตัวลงในปี 2520 ครับคราวนี้เราก็ข้ามฝั่งมาอีกฝั่งถนนหนึ่งนะครับเราก็จะเข้าสู่ตัวตลาดซึ่งแต่ก่อนนั้น ที่สองข้างทางมีแต่ของอร่อยน่ากินนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ยังคงเงียบเหงาซบเซารอวันเปิดเป็นถนนคนเดินในเร็วๆนี้ซึ่งเขาก็จะ ประกาศ วันที่จะทำการเปิดเป็นถนนคนเดินทาง เพจของชุมชนตลาดชากแง้วนะครับนักท่องเที่ยว พ่อแม่พี่น้องที่สนใจที่จะมาเดิน บน ถนนคนเดินณที่แห่งนี้ก็รอติดตามข่าว นะครับจากเพจของชุมชนชากแง้วดูนะครับ ว่าจะเป็นวันไหนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ คราวนี้เราจะสังเกตดูว่าลักษณะของการจัดร้านค้าที่นี่ก็ยังคงเหมือนกับร้านค้าของตลาดเก่าในหัวเมืองทั่วๆไปนะครับเช่น ตลาดเก่า100 ปีสามชุกหรือว่าตลาดเก่าที่บ้านใหม่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วนั่นเองนะครับ ได้ทราบข่าวว่าที่นี่นะครับก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะฮะพิพิธภัณฑ์ชุมชนที่ทางชุมชนเขาจัดทำขึ้นเพื่อที่จะ เก็บของเก่าต่างๆไว้เป็นของที่ระลึก นะฮะ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษากันนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของการจัดพิพิธภัณฑ์ ของชุมชนบ้านชากแง้วนะครับเมื่อเราเข้ามาถึงนี่เราก็จะเห็นว่ามีของโชว์นะครับที่เป็นของสะสมต่างๆซึ่งเป็นของเก่า นะฮะอย่างตรงนี้ก็เป็นลักษณะของตู้ไปรษณีย์ที่เป็นกระปุกออมสินนะฮะ ซึ่งลักษณะของการออกแบบเขาจะเป็นตู้ไปรษณีย์แบบเก่าโบราณสมัย 8-90 หรือ100 กว่าปีก่อนตรงนี้ก็เป็นลักษณะของโมเดลของ หัวโขนนะครับ มีแม้แต่ตู้โชว์ธนบัตรนะครับซึ่ง ทราบข่าวว่าเจ้าของบ้านนะครับได้ทราบว่าเจ้าของบ้านนะที่แห่งนี้ก็ เก็บสะสมธนบัตรเก่าไว้แล้วก็นำมาโชว์กัน นอกจากนี้แล้วก็ยังมีคนในชุมชนนะครับที่เขามีของสะสมอยู่เป็นจำนวนมากที่ก็เอามาสละมาบริจาคให้กับที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ มีของที่น่าสนใจหลายอย่างเลยทีเดียว นะครับ เช่นกระเบื้องเคลือบนะครับแจกันต่างๆที่เป็นของเก่าโบราณมากๆนะครับก็นำมาโชว์กัน ที่สะดุดตาผู้จัดรายการอีกอย่างก็คือเครื่องคิดเลขแบบนี้ฮะโบราณเนี่ยเขาก็คือลูกคิดนั่นเองนะครับ ผู้จัดรายการก็เคยเรียนสมัยมัธยมศึกษาปีที่1นะครับแต่เราก็เรียนไม่จบหลักสูตรเขานะครับ นี่ก็เป็นภาชนะ จะพวก ปิ่นโต ที่เคลือบสีนะครับ กันความร้อน นะครับ แม้แต่เตารีดสมัยโบราณเห็นไหมครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเด็กรุ่นหลังๆใช้ถ่านนะครับ ใส่เข้าไปข้างในเตารีด และนี่ก็คือลักษณะของแก้วก้นจีบนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ของร้านขายของชำสมัยก่อนหรือร้านกาแฟนะครับ นี่ก็เป็นผงซักฟอก <laughs> เก่าแก่ นะครับยี่ห้อเก่าแก่ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วฮะยี่ห้อแฟบ ดังนั้นไอ้แฟบนี่ก็เลยกลายเป็นคำเรียกขานนะครับของผงซักฟอกไปทั้งที่ไอ้ผงซักฟอกนั้นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แต่ก็ยังสั่งซื้อกันในชื่อของแฟบอยู่วันยังค่ำนะครับสำหรับคนสมัยก่อนอันนี้ก็เป็นลักษณะของ ตู้เขาเรียกอะไรตู้เซฟสมัยก่อนนะ เก็บเงิน นะครับอันนี้เป็นเครื่องโทรศัพท์สมัยโบราณเครื่องเคลือบต่างๆ นะครับแม้แต่ตะเกียงลานนะครับก็นำมาโชว์นำมาแสดงให้ อนุชนรุ่นหลังที่เข้ามาเที่ยวที่ตลาดบ้านชากแง้วได้รับชมกัน ที่ผู้จัดรายการชอบก็คือตัวนี้ครับพัดลมนี่ใบที่เป็นโลหะเนี่ยจะเย็นดีนะครับ เขาบอกว่าที่บริเวณด้านบนของพิพิธภัณฑ์นี้ฮะ ก็จะมีการจัดตู้โชว์นะครับเราก็ไปดูแต่พอเราขึ้นมาแล้วก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็เป็นตู้โชว์ที่เป็น แบบสมัยก่อนนะครับทำจากไม้สัก เป็นตู้กระจกนะส่วนใหญ่ ก็จะเก็บของพวกเหรียญตราต่างๆเงินตราต่างๆนะฮะเงินเหรียญ นะครับหรือแม้แต่ตำรับตำราสมัยก่อนหนังสือสมัยก่อนนะครับก็นำมาเก็บไว้ในตู้โชว์ นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของหน้ากาก นะครับหน้ากากจีน แล้วก็นำมาแสดงไว้ที่นี่ด้วยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาที่บริเวณชุมชนนี้ก็หาโอกาสมาเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราทราบว่ามันมี อยู่ตรอกหนึ่งนะครับเขาเรียกตรอกลงฝิ่นนะครับเขาบอกว่าที่ตรอกนี้สวยงามเขาจะมีการ ระบายสีทั้งที่พื้นแล้วก็ที่ฝาผนังนะครับแต่ก่อนที่ไปก็พอดีเห็นร้านขาย ของทอดของจีนนะครับ แล้วก็ เป็นร้านขาย ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่า เห็นเขาว่าอร่อยน่าดูนะครับแต่ทางผู้จัดวันนั้นพอดีเราเพิ่งทานข้าวไปก็เลยไม่มีโอกาสได้แวะ นะอันนี้ก็เป็นศาลเจ้าโบราณที่อยู่ในชุมชนนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันอ๋อพอดีผ่านร้านนี้นะครับเห็นเขาว่าเป็นร้านที่มีขายแต่หมูนะครับ ขายแต่หมูแผ่นหมูกรอบอะไรพวกนี้นะฮะมีชื่อเสียงอยู่นะครับ อันนี้เราก็เดินมาเข้าที่ตรอกลงยานะฮะ ถามทาง คนที่อยู่ในชุมชนนี้บอกว่าตรงนี้ซอยนี้เป็นตรอกโรงยาฝิ่นเก่านะครับ เป็นตรอกโรงยาฝิ่นเก่า ก็มีการระบายสีวาดภาพที่ฝาผนังไว้อย่างสวยงาม นะครับแล้วก็เดินเข้ามาดู ก็สวยงามดีนะครับเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับในชุมชนเขานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ มีอะไรอย่างอื่นที่เป็นที่จุดสนใจนะครับก็เป็นแต่เพียงว่าศิลปะการวาดภาพบนฝาผนังบนกำแพงนั่นเองนะครับที่เป็นเรื่องเล่าขานต่างๆเกี่ยวกับความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้นะครับ ครับวันนี้ก็ นำเพื่อนๆท่านผู้ชมมาชม ตลาดเก่าบ้านชากแง้วนะครับก็คงจะได้รู้จักแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ซึ่ง ในไม่ช้านี้ก็จะเปิดเป็นถนนคนเดินแล้วนะครับเพื่อนๆผ่านมาก็แวะมาเที่ยวนะครับ สืบหาข้อมูลจากในเพจของชุมชนชากแง้วก็จะรู้กำหนดการที่เขาจะเปิดนะครับว่าจะเปิด วันที่เท่าไหร่ของเดือนพฤษภาคมนะครับก็ก่อนจบรายการก็ฝากเพื่อนๆได้โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องรายการ Jackyfreestyle ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคไข้โควิดกันนะครับ สวัสดีครับ